สวัสดีค่ะเด็กๆสัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ วิทย์คิดสนุกเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วเรื่องการจำแนกรูปร่างและก็สีใช่ไหมคะจากคุณครูเงาะแล้วก็จากการใช้งานวันนี้ครูวิมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงเด็กๆตั้งใจฟังนะว่าเพลงเกี่ยวกับอะไร พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วแตงโม ผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้จากเม็ดแตงเล็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆเม็ดแตงเม็ดเล็กกลายเป็นแตงผลใหญ่ ในเพลงพูดถึงอะไรคะ แตงโม แตงโมเป็นยังไงคะโอ้ลูกใหญ่ๆแต่จะเกิดขึ้นได้เกิดจากอะไรคะ เม็ดแตงเม็ดเล็กๆใช่ไหมคะ เยี่ยมยอดเลยวันนี้ครูวิก็จะมาพูดถึง การเปรียบเทียบขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะเด็กๆครูวิมีอะไรมาให้เด็กๆดูค่ะเด็กๆสังเกตนะคะ เด็กๆมองด้วยตาเห็นอะไรคะ สีเป็นสีอะไรคะสีน้ำตาลเห็นอะไรอีก สีขาว แล้วตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะหู แล้วก็ยื่นออกมาด้านข้างอย่างนี้ก็คือ แขน ส่วนข้างล่างสองอันนี้ เขาเรียกว่าขา นะคะแล้วก็มีอะไรนะตรงนี้ มีตาสองข้าง อันนี้เขาเรียกว่าตุ๊กตาหมีค่ะเด็กๆ ตุ๊กตาหมีแล้วนะ มาดูอีกหนึ่งตัวค่ะ อะไรคะ เห็นเป็นอะไรคะสีอะไรสีขาว แล้วก็สีเนื้อหรือสีครีมใช่ไหมคะอ๋อมีตาด้วยมีตาเหมือนกันเลยนะคะอันเนี้ยเขาเรียกว่า เขา ตรงนี้ หู แล้วข้างล่างค่ะเด็กๆที่ยื่นออกมา1 2 3 4มี4ขาอันนี้เขาเรียกว่าขานะคะ แล้วเขาเรียกว่าตัวนี้ก็คือ เจ้าแกะนั่นเองค่ะเด็กๆทีนี้เด็กๆรู้แล้วแกะกับตุ๊กตาหมีเด็กๆสังเกตดูว่า สองตัวนี้ เป็นยังไงคะ พี่หมีเป็นยังไง พี่หมี ใหญ่ เดี๋ยวถ้าแกะล่ะคะ เล็ก เด็กๆพูดตามครูวินะคะ พี่หมี ตัวใหญ่ กว่า แกะ เด็กๆพูดตามนะคะแกะหรือแกะ เล็กกว่า ตุ๊กตาหมี สังเกตดูค่ะเป็นอะไรคะ อะไรคะ มีสี เขียว มีสีเขียวมองซิว่าเป็นอะไรคะ เด็กรู้จักไหมนี่เป็นผลไม้ ผลไม้ เรียกว่า มะพร้าว มะพร้าวนะคะ เห็นเป็นอะไรคะสีเด็กมองสีก่อนสีชมพู แล้วก็มี เห็นไหมคะเปลือกข้างนอกด้วยเนี่ย เขาเรียกว่า อะไรนะคะเด็กเคยกินไหม แก้วมังกร แก้วมังกรนะคะมะพร้าวกับ แก้วมังกร เป็นยังไงคะ เก่งมากค่ะมะพร้าวใหญ่กว่าแก้วมังกรหรือ แก้วมังกร เล็กกว่ามะพร้าวนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆเยี่ยมยอดไปเลยค่ะ อันนี้เขาเปรียบเทียบเกี่ยวกับ ใหญ่กับเล็กนะคะใช้กับสิ่งของนะคะเด็กๆค่ะครูวิมีให้เด็กๆดูค่ะเด็กๆดูก่อนนะคะสังเกตดูเห็นอะไรคะ เด็กๆน่าจะรู้แหละแต่อย่าเพิ่งตอบนะคะเห็นเป็นสีชมพูมีตัวหนังสือด้วย เป็นรูปไปแล้วนะคะผิวก็จะเรียบๆใช่ไหมคะด้านข้าง ข้างบนเนี่ยจะเป็นฝา และเด็กๆดูรูปร่างอันนี้เขาเรียกว่า แบนๆทรงแบนๆใช่ไหมคะเขาเรียกว่าทรงกระบอกค่ะ เด็กๆดูนะคะครูยิบวางแล้ว ยังไม่ตอบนะนี่คืออะไรนะคะ แป้งเก่งมากค่ะมีอีกหนึ่งอย่างเด็กๆมองเลย เด็กๆเดาถูกแต่เด็กๆสังเกตก่อนเห็นอะไรคะเห็นอะไรคะบนกล่อง เห็นรูปวัว โอ้ มีบ้านให้ด้วยเก่งมากแล้วมีตัวอะไรคะตัวหนังสือเฮ้ยบางคนจำได้ด้วยได้อ่านไปแล้วพยัญชนะเห็นตัวนอหนูกับมอม้า เด็กๆดูนะคะดูโดยรวมก่อนมันเป็นยังไงคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือนมที่เด็กๆดื่มทุกวันเก่งมากค่ะเด็กๆมาดูนะ ครูวิจะวางให้เด็กๆสังเกตดูเป็นยังไงคะ เด็กๆตอบได้ ว่าแป้งใหญ่กว่านมใช่ค่ะแต่ตอนนี้ครูวิให้เด็กๆดูก่อนครูวิเอามาใกล้ๆ เปรียบเทียบเป็นยังไงคะ ด้านนี้ แป้งมันทำไมคะ สูงกว่านม นม เตี้ยกว่า แป้ง อันนี้คือเปรียบเทียบอะไรนะคะ สูงกับ ต่ำหรือเตี้ยนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆเยี่ยมยอดเลยเด็กๆจำได้แล้วอีกหนึ่งอย่างให้เด็กๆสังเกตดูนี่ อะไรนะคะ อันนี้เป็นรูปทรงอะไรคะ เห็นเป็นสีฟ้า บางคนบอกได้ด้วยมีฝาด้วยปิดให้สนิทเลย อันนี้เป็นรูปทรงกระบอกเขาเรียกว่า ขวดน้ำเก่งมาก เหมือนกันเลยโอ้เด็กๆบอกถูกสีแดงข้างบนเป็นสีแดงข้างล่างเป็นสีขาวมีตัวหนังสือด้วยรูปทรงอะไรคะ รูปทรงกระบอก เห็นไหมว่าเป็นอะไร แป้งเหมือนกันครูวิจะให้เด็กๆสังเกตระหว่าง กระป๋องแป้ง กับขวดน้ำเป็นยังไงคะ ดูกระป๋องแป้งก่อนเป็นไงคะ เก่งมากค่ะกระป๋องแป้ง เตี้ยกว่าหรือต่ำกว่าขวดน้ำขวดน้ำสูงกว่า กระป๋องแป้งเก่งมากค่ะเด็กๆเยี่ยมยอดเด็กๆ เข้าใจใช่แล้วใช่ไหมคะ ว่า กระป๋องแป้งสูงกว่า กล่องนมหรือ กระป๋องแป้งเตี้ยกว่าขวดน้ำนั่นเองเด็กๆเก่งมากค่ะเยี่ยมยอดเด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะถ้าเข้าใจแล้วครูวิมีกิจกรรมให้เด็กๆทำอีกค่ะ ด้านนี้ขึ้นมาค่ะลูก แล้วก็เปิดนะคะเปิดหน้าเปิดไป ก็จะเจอตัวข้างล่าง ค่ะเด็กๆมาดูนะคะดูโจทย์ก่อนเรื่องการเปรียบเทียบนะคะ ระบายสีภาพขนาดใหญ่แล้วก็วงกลมภาพขนาดเล็กเด็กๆดูภาพนี้คืออะไรนะคะ ตู้เย็น เก้าอี้เก่งมากค่ะ ตู้เสื้อผ้า ไมโครเวฟ เตียงนอนแล้วก็นาฬิกาอันไหนคะที่ใหญ่ เด็กๆสังเกตดูอะไรคะ ตู้เย็นเด็กๆว่าตู้เย็นใหญ่เด็กๆก็ระบายสีภาพค่ะ อะไรใหญ่อีกคะ อ๋อเตียงนอนเก่งมากเด็กๆก็ระบายสีนะคะ อะไรอีกนะ อ๋อตู้เสื้อผ้าเก่งมากค่ะ แล้วส่วนของนาฬิกา แล้วก็เก้าอี้แล้วก็ไมโครเวฟก็คืออะไรนะคะขนาดเล็กเด็กๆก็วงกลมล้อมรอบมา เก่งมากเลยค่ะเปิดหน้าถัดไปครูวิเปรียบเทียบอะไรอีกนะคะ สูงกับเตี้ยหรือสูงต่ำนั่นเองนะคะเด็กๆ เขาบอกว่ากากบาททับภาพที่สูงกว่า และระบายสีภาพที่เตี้ยกว่าเด็กๆมาดู เด็กสองคนนี้ค่ะ คนที่หนึ่งกับคนที่สองนะคะเขาให้กากบาทคนที่สูงกว่าก็คนที่เท่าไหร่คะ ผู้หญิงใช่ไหมคะให้เด็กๆกากบาทเลยค่ะกากบาททับนะคะ แล้วก็มาดูต้นมะพร้าวกับต้นมะเขืออันไหนสูงคะ เยี่ยมยอดกากบาทต้นมะพร้าว ต่อไปนะคะระบายสี ที่เตี้ยนะคะเตี้ย เยี่ยมยอดเลยนะคะ กากบาท ที่สูงคนที่สูงต้นมะพร้าวสูงคนก็สูงแล้วก็ระบายสี สิ่งที่เตี้ยนะคะเด็กๆอันนี้ก็เสร็จแล้วเยี่ยมยอดเลยนะคะ